งานคืออะไรวะช่อง ZOFIRST เหรอ
ทีละเรื่องนะฮะ ก็คือเรื่องจากเมื่อวานนะครับผมจะมาชี้แจงเรื่องของเมื่อวานนะครับเรื่องของการเข้าใจผิด กันนะครับ ก็เข้าเรื่องแล้วกันเนาะ ฟังเฉยๆนะคนดูดาบมีหน้าที่แบนอย่างเดียวเลยใครไร้สาระคิดว่าแบบ เขาเรียกว่าไม่มีสติแล้วก็ไม่ได้ใช้สมองก็แบนไปเลยนะฮะก็ทาง What City นะครับได้รับการแจ้งเตือนเข้ามานะฮะ เกี่ยวกับการแข่งขันในส่วนของ What City GTA Pro League นะฮะ ก็คือซึ่งแบบว่ามีหลายๆส่วนที่ถูกมองเห็นจากการแจ้งเตือนนะฮะเช่น เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะในเรื่องของ teaser นะฮะที่เปิดตัวทีมแล้วก็เสื้อของทีมชื่อทีมซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราได้ทำการปรับแก้ไขให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นไปตามเงื่อนไขทันทีโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆคือเอาง่ายๆ สรุปง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าทาง CFX FiveM เนี่ยเขาแจ้งมานะครับ นะฮะแจ้งมาว่าเฮ้ย เขาเห็นในตัวของ teaser เปิดตัวทีมเสื้อของทีมนู่นนี่นั่นนะฮะ ในส่วนของ Global Ban นะครับ
<coughs>
พอในส่วนของ Global Ban ปุ๊บ ทางเราเนี่ยได้เห็นแล้วก็เลยทำการลบ นะฮะ ทำการลบออกก่อนเพื่อที่จะแก้ไขเพื่อไม่ให้มีปัญหากับ
พี่อะไรอันนี้งานลืม
ที่เขาแจ้งมา
เกี่ยวกับพวก Rockstar เหรอ
ก็เลยปรับออกไปก่อน
ใช่ปะ
ซึ่งเปิดย้อนดูได้นะฮะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยที่โดนกล่าวหาเนี่ยครับว่า เรามีส่วนเอี่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยชักจูงไปในทางที่ ไปหามาหาทางเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูนะฮะว่า เราได้กระทำการแบบนั้นอะ เราได้แก้ไขอะก่อนที่เขาจะออกมาพูดเมื่อวานแล้วนะฮะเรียกว่า เราเขาเรียกว่าซึ่งจากข้อมูลเนี่ยที่ได้รับการแจ้งเตือนมาเราไม่ได้มีข้อสงสัยหรือมีมุมมองแง่ลบกับผู้อื่นเลยแต่อย่างใดกับการนะฮะทางของเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ทราบข้อผิดพลาดและดำเนินการแก้ไขให้อยู่ในกฎระเบียบที่ถูกวางไว้ชัดเจนเพราะนี่คือแนวทางของเราอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องที่เรารู้มาก่อน ใช่เรารู้มาก่อนแต่เราก็ไม่ได้เอา
เดี๋ยวนะ บ้านพ่อมึงดิไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้อ้วนน่ะไอ้อ้วนบ้านพ่อมึงไอ้เหี้ยลูกกะหรี่
เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แก้ไขชี้แจงแก้ปัญหาแค่นั้นเอง ตอนวัดโดนคือเอาเป็นว่าพวกผมไม่ได้มานั่งหาว่าใครเป็นคนทำ เก็ตไหม คือพวกผมก็แค่แก้ไขให้มันถูกต้องกับสิ่งที่เขาแจ้งมา ผมไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยเมื่อวานเอางี้คนดูถ้าคนดูดูกฎหมายนะครับการชักจูงนะครับไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อแต่ถ้าชักจูงแล้วแชทเนี่ยครับ อันนี้พูดแบบว่าสาระให้ฟังนะครับสาระให้ฟังให้แบบเข้าสมองจะได้เข้าใจการไม่เอ่ยชื่อแล้วพูดชักจูง ให้เขาเรียกว่าออกที่สาธารณะนะครับและแชทเนี่ยชักจูงโดยโดนชักจูงไปในทางนั้น เรียกว่าชัดเจนนะครับเรียกว่าชัดเจนอ่ะ อันนั้นอ่ะดำเนินคดีได้นะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆอันนี้พูดให้ฟังแต่ไม่ได้บอกว่าจะฟ้องนะเดี๋ยวเอาไปตัดอีกพูดให้ฟังเฉยๆว่าสามารถดำเนินคดีได้นะครับ ฟ้องได้นะครับ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้อธิบายให้ฟังอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับอย่าบอกว่าพื้นที่ของตัวเองเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะที่เอาไว้ทำ เราเปิดสาธารณะไว้ stream อ่ะเนาะเราเปิดสาธารณะครับผม แล้วก็ในส่วนการชักจูงอะครับถ้ามันมีการชักจูงไปในทิศทางเดียวกัน เขาเรียกเป็นส่วนมากนะครับ
คืออะไรเนี่ย
นะ อันนี้พูดให้ฟังนะครับผมไม่ได้แบบมาขู่หรืออะไรอันนี้พูดให้ฟัง
ก็กูก็ฟังอยู่เนี่ย
เข้าใจใช่ไหมพูดให้ฟัง พูดให้ฟังเพื่อให้คนดูจะได้เข้าใจแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ให้ฉลาดขึ้นนิดนึงกับบางคนนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ด้านในส่วนของเมื่อวานนะครับพี่เปานะครับที่มีประเด็นในสื่อโซเชียลนะครับเราได้มีการพูดคุยและชี้แจงข้อมูลที่เรามีทั้งหมดให้พี่เปาได้รับทราบและเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับคือพี่เปารับทราบทุกอย่างแล้วครับขอขอบคุณแต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปานะฮะที่คอยให้ความกรุณาทางเรามาตลอดนะครับผม คือชี้แจงกับพี่เปาไปหมด 100% ทุกอย่างเคลียร์ชัดก็คือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ถามพี่เปาได้เลยนะครับผมเคลียร์ชัดเจนแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่เปาไม่ได้มีเจตนาที่จะ มา พูดถึงทางพวกผมไม่ดีแน่นอนเพราะว่าพี่เปาเขาก็ support ทั้ง ดูแลเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับพี่เปาไม่มีทางพูดอย่างนั้นแน่นอนผมเชื่อว่าพี่เปาไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้มีเจตนาทำอย่างนั้นแต่ว่าด้วยความที่
เราอยู่เฉยๆกันนะพวกไม่เกี่ยวกับเราทั้งโกและโกะนะครับด้วยความหวังดีจากเองเหิน
มีเหตุจูงใจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ คนแชทหรือว่าคนที่ดูอยู่คิดไปในทางเราก็เป็นไปได้นะครับผม
เขาบอกให้พี่บ๊อบลดน้ำหนักแล้วเดินออกมาบ้าง ระวังเบาหวานจนโดนตัดขา
บ้านพ่อมึงดิไอ้ควายไอ้เหี้ยเอาให้กูไม่กล้าแดกข้าวต่อเลยไอ้เย็ดแม่นี่
ผมว่าพี่เปากลางนะพี่เปาเขาก็รักน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไร
ไอ้เหี้ย
นะฮะ
อยากพับกล่องเก็บเลยไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะผมขออ่านทีละคอมเมนต์นะฮะแบบตอนเนี้ยผมเปิดให้คอมเมนต์แต่ว่าใช้สติในการคอมเมนต์นะครับแล้วถามอะไรที่มัน
กินไม่หยุดไออ้วน
เป็นประโยชน์ต่อคนดูและคนฟังนะครับ อยากให้โปรเทคแวนครับในประเด็นนี้
ทำผิดก็ใครยอมรับครับแล้วก็ไขพี่บอกพ่อมึงอะ
ฝั่งคนที่กล่าวหาเป็นบุคคลสาธารณะเช่นกันอยากให้ทางสังกัดจัดการเรื่องนี้ด้วยกฎหมายสมควรโทษมากจะเป็น เคสตัวอย่างต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้ต้อง คุยกับทาง ฝั่งทนายของสังกัดครับผมอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ผมก็ไม่ได้เก่งกฎหมายขนาดแบบสามารถตอบได้ทุกคำถามเนาะเอาเป็นว่าอันไหนที่ผมรู้ผมสามารถพูดได้ครับผมแค่นั้นเองแล้วก็ใน แป๊บนึงนะขอทีละอย่าง
คือเหี้ยเนี่ย
พี่เปาโดนด่าฟรี เรียกว่าตอนนั้น ผมว่าพี่เปาไม่ได้โดนด่าฟรีขนาดนั้นผมว่า โดยที่บางคนเขาก็ยังไม่รู้อะครับว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วก็อะไรมันเป็นยังไงก็อาจจะมีบ้างเราเป็นบุคคลที่สาธารณะเนาะอยู่ใน สาธารณะเอาเป็นว่า <laughs> มันมีอยู่แล้วแหละการที่มีคนมาปลุกปั่นหรือว่าอะไรแบบว่ามาพิมพ์ปลุกปั่นพิมพ์โยงให้เราเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ สุดท้ายนี้แล้วนะครับอยู่ที่ตัวสตรีมเมอร์เองว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นเอง เราเลือกที่จะ อ่านแล้วพูดเลย แล้วก็เชื่อมันเลยหรือว่าเราจะไปทำ ข้อมูลหาข้อมูลมาก่อนแล้วค่อยมาพูดอันนี้มันก็ แล้วแต่ตัวบุคคลเราไม่สามารถบอกได้แต่ทางที่ดีอะผมแนะนำว่าเราควรจะอ่านแล้วก็ ศึกษาก่อนนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงเกิดขึ้นอะไรด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้
อืม อืมแบบนี้นี่เอง
เห็นในกลุ่มแอดมินโพสต์อ่ะวิจารณ์เต็มเลยแล้วแอดมินก็อนุมัติอ่ะประเด็นชี้แจงผมไม่ใช่แอดมินครับแล้วผมก็สั่งให้ลบแล้วด้วยครับถามแอดมินได้ครับผมเป็นคนผมพูดตลอดว่า บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อย่างที่บอกเราก็พยายามควบคุมให้ได้มากที่สุดแล้วครับ แต่คนดูต้องเข้าใจก่อนนะว่า เมื่อวานอ่ะมันทำให้ ตอนที่พี่เปารับฟังครับมันทำให้คิดว่าเป็นฝั่งผมจริงๆนะฮะต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับแล้วทางฝั่งผมเนี่ยได้รับเดี๋ยวย้อนไทม์ไลน์ ผมมีการ รับรู้มาแล้วก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แจ้งพี่เปาเพราะว่าพวกผมก็เขาเรียกว่าหาข้อแก้ไขโดยการเฮ้ย ทำอย่างนั้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วพอทำได้หรือไม่ได้เราค่อยมาแจ้งพี่เปาเก็ตไหมฮะอันเนี้ยคือสิ่งที่เราทำนะครับผม
ที่เดรกเยอะขนาดนี้ระวังป่วยนะพี่ขอให้พี่รอดจากเบาหวานความดันไขมันอุดตันสาธุ
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงทำไมวะกูนั่งกินข้าวเนี่ย คนแม่งด่ากูละ
ใจเย็นๆคนดูขอทีละเรื่อง
อาบน้ำยังครับพี่บ๊อบสุดหล่อสที่ไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม GBLK
อืม
แป๊บนึงนะ ผมขอแบบว่าไม่พิมพ์อะไรที่มันแบบว่า แตะหรืออะไรใช้สมองในการพิมพ์นะฮะ
เอ้ยไอ้เหี้ย อย่าบ๊อบอะไรวะ
แล้วเมื่อไหร่เรื่องทั้งสองฝ่ายจะจบครับเนี่ยคือคนดูจะบอกว่าทำไมผมไม่คุยกันใช่ไหมผมคุยแล้ว ต้องบอกว่าวันที่ผมโพสต์ที่คนดูถามมานะครับว่า คุยกันแล้วก็คือผมคุยจริงๆผมทักผม เห็นน้องเห็นคลิปที่คนดูอ่ะส่งมาว่าเฮ้ยน้องอ่ะอยากคุยกับผมใช่ไหม อ่ะ น้องบอกว่าอยากคุยผมทักไปนะ ผมเป็นคนทักไปคุยขอคุยน้องบอกได้เลยนู่นนี่นั่นก็รอกันอ่ะสรุปไม่ได้คุยเพราะว่ามันเช้าแล้วผมก็ต้องไปนอนแล้วผมก็พิมพ์ทิ้งท้ายว่า มีอะไรทักมาหาผมได้โดยตรงนะฮะ เห็นไหมทักมาหาผมได้โดยตรงเลยนะครับหลังจากนี้ก็ เรียกว่าเราก็ไม่ต้องแซะกันนู่นนี่นั่นกันแล้วก็คือจบไปก็คือโอเคให้มันผ่านไป ไม่มีอะไร ก็แค่นั้นแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าหลังจากวันนั้นจริงๆอ่ะ <laughs> มีแต่สิ่งที่พวกผมโดนซ้ำโดนซ้ำเติมนะครับโดนด่าเองเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเนี่ย เก็ตไหม ผมทักไปแล้วแต่น้องไม่ได้ แต่กลายเป็นพอหลังจากวันนั้นจะนัดคุยก็ไม่ได้คุยน้องก็ไม่ได้ทักมาคุยผม
หมูกินรำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮิปโปบ๊อบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ๊อบคอดำสรุปคือบ๊อบหมูอ้วน
จะให้ผมทำอะไรอ่ะ ผมทำอะไรได้อ่ะผมเป็นคน ผมก็ไม่ได้แบบว่าอีโก้อะไรผมก็ทักไปแล้วผมจะให้ผมทำอะไรนอกจากนั้นนะครับ เออ
จินเบกินแตงกวาอร่อยไหมจินเบ
แตงกวามันแม่มือ
สรุปยังไงอ่ะ
แตงกวาก็เฮียครับ
ผมก็มีแชททุกอย่างแต่ผมก็ไม่อยากเอามาเปิดเผยทุกอย่างให้คนดูเห็นนะครับผมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบบางทีผมก็ไม่ได้มานั่งพูดมานั่งอะไรแต่เข้าใจใช่ผมทักไปคุยแล้วจริงๆทักไปคุยหลังจากที่มีประเด็นกับพี่โบ๊ทนะตอนนั้นเพราะว่า เก็ตปะณตอนนั้นอะที่พี่โบ๊ทประเด็นแรกนะครับผมทักไปคุยแล้ว ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย ทักไปคุยแล้วมีอีกไม่มีแล้วคือตรงนั้นจบไปแล้วแต่เขาอะมีอีกเข้าใจใช่ปะ
เรื่องของทะเลาะกันแล้วว่าไม่น่าเกี่ยวกับเราละ
ตอนแรกผมแล้วก็อยากให้คนดูเข้าใจว่า ผมยังงงอยู่เลยนะฮะว่าคนดูอ่ะทำไมถึงบิดเบือน ในเรื่องของความจริงขนาดนั้น เก็ตไหม ลองขอโทษต่อหน้า แล้วเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะลองย้อนคนดูลองย้อนดูกลับไปก่อนนะว่าเหตุมันเกิดจากอะไร
ครับ อิ่มครับ
นะฮะ คือมันหลายๆอย่างครับในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ย คนดูไปบิดเบือนความจริงในเรื่องของสคริปต์ EMP หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เก็ตไหม เก็ตปะ คือมันเราไม่ได้แบบว่าพูดว่าเฮ้ย ให้หรือไม่ให้หรืออะไรก็แล้วแต่วันนั้นน้อง เรารู้จักกันน้องมาบอกขอ เพราะผมก็บอกเฮ้ยเอาไปเลยน้องไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสเลยแต่กลายเป็นที่เขาหมายถึงอะนะครับว่าทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้คือทำไมถึงต้องมาทำกับเราอะเก็ตปะ ทำไมถึงต้องไปด่าใครด่าหลุยอะ คนดูมั่วมากแต่ละอย่างผมบอกให้ใครด่า เหตุเกิดมาจากอะไรเรื่องลิขสิทธิ์เขาซัดพวกผมไม่หยุดถูกไหม
พ่อมึงดิ
อ้าวแล้ว ที่พี่โบ๊ทพูด ความจริงก็คือเขาแซะเรื่องลิขสิทธิ์ก่อนหรือเปล่าอันนี้อ่ะย้อนดูลองย้อนดูก่อน ลองย้อนไทม์ไลน์ดูก่อนคนดู
กูว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก
ทีละเรื่อง
ถ้าจบต้องมีคนใดคนหนึ่งตายไปข้าง เรื่องเนี้ย
No comment ครับหมูกินหยวกกล้วย
หมูกินหยวกกล้วยบ้านแม่มึงดิเฮีย
ผมอ่านไม่ทันนะบางที
ผมไม่อยากลงไปเล่นเองนะสนามเนี้ยผมพูดตรงๆอย่าให้ผมได้เอาตัวลงไปเล่นเลย
จุดเริ่มต้นคือด่ากันแทบตายสุดท้ายเรื่องนี้ไม่ใช่เลยผมบอกให้ไม่เป็นความจริงเลยเรื่องนี้คือผมพูดตรงๆนะวันนั้น
ดีนะคนดูช่วยกันห้ามไว้
คิงเคยพูดว่าเฮ้ย เราก็ จะทำนู่นทำนี่ร่วมกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มีวันหนึ่งก็นั่งคุยกันน้องพูดมาว่าเฮ้ยพี่พวกผมอะไม่ได้อะไรนะแบบว่าแบบว่า ผมอะไปคุยกับฝั่งนู้นใช่ไหมที่เคยมีปัญหาพวกผมตอบคำเดียวแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ได้อะไรแล้วเรื่องจบไปแล้วพวกผมพูดงั้นจริงไม่เชื่อถามน้องได้ แล้วพวกผมบอกเลยว่าไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยเราก็คุยกันเหมือนเดิม ย้อนไปนู่นเลย ผมพูดจริงถามได้จริง
ไม่ได้กินอะไรแล้วครับอิ่มแล้วครับ
ผมว่าคุยกับพี่คิงผมทักผมพูดไปแล้วผมทักไปแล้วน้องไม่คุยจะให้ผมทำไง
ลืมว่ะ <coughs> คนที่เงียบมาตลอดคือลุงแม็กคืออะไรครับ คือกูครับ กูนี่เงียบมาตลอดเพราะกูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ก็พี่หลงโดนก่อน ง่ายๆเลยก็คือแกโดนแกก็เลยใส่ผมพูดตรงๆอันนี้พูดให้ฟังตรงๆแล้วแกโดนแซะก่อนแกก็ใส่แกไม่ได้เป็นคนที่แบบมานั่งแบบปั้นหน้าปั้นตาอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยคนดูเราไม่ต้องเสนอเหงือกได้ป่าวะไอ้เหี้ย กูไม่ดูแล้วดีกว่าวะ นั่นแน่ ชักอินชักงอนะ
บรรจุกระสุน
แต่พ่อมึงอ่ะเอาไปยิงพ่อมึงในกระสุนเนี้ยไอ้เหี้ยดิ
แจงในส่วนของที่มันควรจะชี้แจง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LK แกงขายฝันคนดู
มั่วมากเลยตอนนี้มั่วแบบมั่วสุดๆคนดูแบบเปิดไอเนี้ย slow mode อ๋อนี่ slow แล้วเหรอทำไมยังพิมพ์ลงเยอะขนาดเนี้ย
อิ่มว่ะ
อย่าลงไปเล่นในสนามเลยพี่เดี๋ยวสนาม
พี่หลงพูดก่อนงั้นเอาหลัก
ได้เนาะ
ซุดเดี๋ยวพวกเขาไม่มีที่เล่นเอานะ
ฐานมาว่าใครเป็นคนแซะก่อน
พ่อมึงดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวสนามชุดบ้านพ่อมึงอ่ะ
คืองั้นก็เอาหลักฐานมาชนนะว่าวันไหนเนี่ย เขาเรียกว่า แซะก่อนหรือพี่หลงพูดก่อน แซะเรื่อง
คนที่เงียบที่คนที่เงียบมาตลอดคือไอ้บ๊อบเพราะวันวัน ไม่ทำเชี่ยอะไรเลยขึ้น stream แดกลำโชว์คนดู และก็เลยให้คนดูฟังแล้วก็ไปขี้แล้วก็นอนบ้านพ่อมึงดิครับ
เพราะเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เรื่องบานปลายนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่
ไอ้เฮียก็เฮียแล้วครับ กูไม่เคยเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะมึงอย่ามาใส่ไฟใส่สีตีไข่ครับ เดี๋ยวถามแม่งก่อนดีกว่าว่าโหลดเนี่ยวะ
บ๊อบอ้วนสุดอันนี้จริง
ไม่จริงครับ
เฮ้ยมีเตียงสีม่วงคืออะไร
ไอ้หลอดมันโหลดยังไงวะ
เฮ้ยพี่แจ็คขุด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 มา
นั่นแน่ไอ้บ๊อบอยากเล่นเห็นโลก
กูบอกแล้ว 50 บาทนะ50 บาทนะ
ข้าไปลิสนะ
มันโหลดไงวะ
ข้าไปลิส
ต้องโหลด Launcher TL
ไม่เลย ละไม่เลยละ
เฮ้ยหยอกเล่นเว้นให้ไปริฟรีให้ไปริฟรีให้ไปริฟรี
เฮ้ยไปเล่นก่อนเล่นก่อน
เขียนไงวะ
ไอ้ร้านมาเนี่ย
กว้างยังไงหลอด
TL Launcher TL Launcher
ไปเจอสีม่วงเยอะมากเลยอะเอาไปทำอะไรได้
นี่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 ละนี่นี่ นี่มึงเห็นตรงนี้ไหมนะไอ้ละ
ฮะ
มึงจะไปโปะทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไว้ ไม่ก็เอาแบบให้มัน
ไม่เราจะเอาให้มันโล่งไปเลยเนี่ยมึงเห็นป่ะมึงเห็นพื้นที่ข้างล่างป่ะ
เดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวมา
ที่แบบติดน้ำอ่ะ โอเคคือโล่งเลยเว้ย
ไปฟังงานมึงแป๊บ
คนดูนะครับคนดูนะครับบางทีอะคนดูมานั่งถามผมเนี่ย บางอย่างผมไม่สามารถตอบได้จริงๆเรื่อง NTR เรื่องอะไรผมไม่รู้เรื่องจริงครับผมแทบไม่ค่อยอยู่ในเมืองผมทำแต่งานผมไม่ค่อยได้เข้าเมืองผมเข้าไปผมก็ไม่รู้ผมก็คุยกับน้องปกติตรงไอ้ตู้อะไรผมก็คุยปกติไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่า ไอ้เรื่องย้ายเมืองอะครับคือใครจะย้ายเมืองคืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มี
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
แบบไม่ได้จะรั้งไม่ได้จะอะไรเลยครับแต่ขอแค่อย่างเดียวแบบว่า
สวัสดีครับน้องชายวัฒนา
ย้ายไปไม่ว่าแต่แบบอย่ามาพูดอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีต่อเมืองแค่นั้นพอแล้วครับผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหลืออะไรก็แล้วแต่ แบบก็ขอบคุณที่น้องมาเล่น จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยแค่นี้เอง แล้วคนดูจะไปพิมพ์ไล่เขาทำไมอ่ะสุดท้ายเขาจะตัดสินใจยังไงมันก็สิทธิ์ของเขาอ่ะ ทุกแก๊งเลย เก็ตไหม มันสิทธิ์ของเขาอ่ะ ทำไมเลือกใช้ก็ปืน SMG ผมก็ขึ้น stream ผมยังพิมพ์เลยว่าวันนี้เราจะฟาร์มหา SMG
ไม่ต้องเถียงกันครับบ๊อบอ้วนมาตลอดอย่าด่าพ่อ
ผมก็พิมพ์ หลายๆคนก็พิมพ์เพราะว่ามันเป็นงานใหม่ของวัดที่มันเข้ามาคนดูต้องศึกษาก่อนนะครับ
แม่มึงสิ
เก็ตไหม ศึกษาก่อนว่าคำว่า SMG เนี่ยไม่ใช่คำด่ามันคือชื่อปืนชื่อรุ่นชื่อปืนนะครับเก็ตไหม
ไฟล์นี้เป็นอันตราย
อันเนี้ยรั่วจริงคนดูผมบอกให้
กูไม่โหลดแล้วไอ้เหี้ยที่มันให้กูโหลดกันอะ
มันคือชื่อปืนจริงๆคนดูบางคนอาจจะยังวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันคือชื่อปืนแต่ผมจะกล้าพูดตรงนี้เลยว่ามันคือชื่อปืนจริงๆแล้ว ที่วอตเอาลงเนี่ย มันเป็นปืนจริงๆแล้วเราก็
พอดีกว่าว่ะกูว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย